ข้อนี้ให้ระวังเรื่องไม่ใช่ค่ะ ใบเลี้ยงเดี่ยวกับใบเลี้ยงคู่เน้นนิดนึงว่าดูยังไงดีเวลาไปเจอข้อสอบให้คิดถึงต้นไม้สักต้นไว้ในใจว่าใบเลี้ยงเดี่ยวให้เราคิดถึงต้นนี้ใบเลี้ยงคู่ให้คิดถึงต้นนี้รู้จักต้นอะไรกันบ้างใบเลี้ยงเดี่ยวส่วนตัวครูวันให้คิดถึงต้นไผ่ ใบเลี้ยงเดี่ยวให้คิดถึงต้นไผ่มันเป็นไงเอ่ยมันมีข้อปล้องค่ะ มันมีข้อปล้องต้นมันสูงมันสูงขึ้นอย่างเดียวมันไม่อ้วนเอาง่ายๆเนาะมันสูงใบเป็นไงเอ่ยเส้นใบเป็น เส้นขนานยาวๆนี่คือเส้นใบขนานยาวๆเส้นใบขนานเนาะรากฝอย นั่นคือ ลักษณะของใบเลี้ยงเดี่ยวส่วนใบเลี้ยงคู่นึกถึงต้นอะไรกันดี ใบเลี้ยงคู่นึกถึงต้นอะไรกันดีใบเลี้ยงคู่ นึกถึงต้นอะไรดีอ่ะ ใบเลี้ยงคู่แล้วแต่ว่าใครรู้จักต้นอะไรมั้งรู้จักต้นมังคุดไหม รู้จักต้นทุเรียนไหม <laughs> เอาต้นที่เราคิดออกนะไม่ใช่แบบไปดูต้นที่เราแบบไม่รู้ว่ามันคือต้นอะไรอย่างเช่นอะไรเดียวมะม่วงแล้วกันคิดว่าหลายคนเคยเห็นต้นมะม่วง ใบเลี้ยงคู่เนาะให้นึกถึงต้นมะม่วงอันนี้ต้นของใครของมันนะเลือกประเภทให้ถูกแล้วก็จำมาสักต้นหนึ่งว่าใบมะม่วงวาดไงเอ่ย ส่วนตัวไม่ค่อยอยากวาดรูปเท่าไหร่นะ <laughs> โอเค ประมาณนี้ เส้นใบเป็นร่างแหใช่ไหมเส้นใบเป็นร่างแหต้นมะม่วงมีคนบอกต้นมะม่วงบางคนบอกต้นกุหลาบต้นชบาได้หมดเลยเอาสักต้นหนึ่ง ที่ให้มันถูกประเภทด้วย รากเป็นไงเอ่ยรากแก้วค่ะมีข้อปล้องไหมไม่มีเนาะต้นมะม่วงไม่มีข้อปล้องมันอ้วนออกข้างๆ รากแก้วประมาณนี้นี่คืออย่างหนึ่งทำให้เราตัดสินใจชัดเจนมีข้อปล้อง อันนี้คือใบเลี้ยง เดี่ยวโอเคไหมมีข้อปล้องนี่คือใบเลี้ยงเดี่ยวเส้นใบขนานใบเลี้ยงเดี่ยวระบบรากแก้วเป็นใบเลี้ยง คู่โอเคเนาะระบบรากแก้วเป็นใบเลี้ยงคู่ข้อนี้เลยไม่เป็นปัญหา ทุกคนตอบถูกทุกคนตอบถูกมีคนบอกว่าคิดถึงต้นเทียนต้นสาเกอันนี้ยากไปอีกส่วนตัวไม่รู้จัก <laughs> ต้นไม้อันนี้กว้างเกินไป <laughs> ต้นไม้ไม่ได้ต้องจำสักต้นหนึ่ง <laughs> โอเคเอาให้เราแบบเพื่อที่จะได้คิดและทำข้อสอบได้เร็วขึ้น ลักษณะของกลีบดอกเป็นทวีคูณของ3อันนี้ถูกอยู่แล้วเนาะสำหรับพืชใบเลี้ยงเดี่ยว